สวยแล้วน้องๆก็เลิกงานแล้วนะคะพี่สนิทก็เลิกงานแล้วนะคะก็ชมบรรยากาศสวยๆไปด้วยกันนะคะ ยามเย็นๆเนาะยามเย็นๆเดินเล่นกันไปนะคะ เห็นไหมคะสวยๆเลยนะสวยแล้วน้องๆก็เลิกงานแล้วนะคะพี่สนิทก็เลิกงานแล้วนะคะก็ชมบรรยากาศสวยๆไปด้วยกันนะคะ ยามเย็นๆเนาะยามเย็นๆเดินเล่นกันไปนะคะ เห็นไหมคะสวยๆเลย <laughs> ฝักยังอ่อนอยู่เลยค่ะนะคะ เนี่ยเขาเรียกหางนกยุงเนาะหางนกยุงอันนี้ก็มีค่ะนี่ก็มีค่ะพามาทำให้เราได้เห็นเนาะ มีเยอะด้วยเนาะแต่อันนี้สวยกว่าเลยนะคะ ให้พี่สนิทได้เห็นเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเพื่อนๆพี่ <laughs> ฝักยังอ่อนอยู่เลยค่ะนะคะ เนี่ยเขาเรียกหางนกยุงเนาะหางนกยุงอันนี้ก็มีค่ะนี่ก็มีค่ะพามาสวยแล้วน้องๆก็เลิกงานแล้วนะคะพี่สนิทก็เลิกงานแล้วนะคะ มีฝักแล้วนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆเห็นไหมเพื่อนๆเห็นฝักมันไหมคะ เห็นฝักหางนกยุงไหมคะเห็นฝักหางนกยุงไหมโตแล้วนะ ข้างหลังนี่ก็สวยด้วยงาน ได้เวลาเลิกงานกันแล้วจ้าเพื่อนๆจ๋าแต่เราก็อยากจะคุยกันเนาะอยากจะคุยกันนะคะ ก็อย่างนี้แหละค่ะเพื่อนๆค่ะเนาะเลิกงานแล้วก็คุยกันนะคะ บรรยากาศรอบๆยามเย็นๆนะคะคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สบายๆ เหมือนเดิมค่ะเลิกงานมาก็คุยกันให้กำลังใจเหมือนเดิมทำให้เราได้เห็นเนาะ มีเยอะด้วยเนาะแต่อันนี้สวยกว่าเลยนะคะ ให้พี่สนิทได้เห็นเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเพื่อนๆกันนะคะ มองดูพื้นที่สวยงามค่ะเพื่อนๆค่ะสวยงามไหมคะ มองไกลๆก็ยิ่งสวยเลยเนาะชอบบรรยากาศยามเย็นๆค่ะเพื่อนค่ะ ได้เวลาเลิกงานกันแล้วจ้าเพื่อนๆจ๋าแต่เราก็อยากจะคุยกันเนาะอยากจะคุยกันนะคะ ก็อย่างนี้แหละค่ะเพื่อนๆค่ะเนาะเลิกงานแล้วก็คุยกันทำให้เราได้เห็นเนาะ มีเยอะด้วยเนาะแต่อันนี้สวยกว่าเลยนะคะ ให้พี่สนิทได้เห็นเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเพื่อนๆพี่ๆค่ะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรพาเดินเล่นแล้วก็ อยากให้รู้ว่า เวลาหางนกยุงก็เป็นฝักแล้วนะคะ ดอกก็เริ่มไม่มีแล้วนะคะขอบคุณสวยแล้วน้องๆก็เลิกงานแล้วนะคะพี่สนิทก็เลิกงานแล้วนะคะกันนะคะ มองดูพื้นที่สวยงามค่ะเพื่อนๆค่ะสวยงามไหมคะ มองไกลๆก็ยิ่งสวยเลยเนาะชอบบรรยากาศยามเย็นๆค่ะเพื่อนค่ะบรรยากาศงามๆในยามเย็นๆเนาะ ในยามเย็นๆมาฝากกันนะคะเพื่อนๆเนาะก็จะประมาณนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะคลิปนี้ขอบคุณมากๆบรรยากาศงามๆในยามเย็นๆเนาะ ในยามเย็นๆมาฝากกันนะคะเพื่อนๆเนาะก็จะประมาณนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะคลิปนี้ขอบคุณมากๆขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการรับชมนะคะ พามาเดินเล่นนะคะมา ได้เวลาเลิกงานกันแล้วจ้าเพื่อนๆจ๋าแต่เราก็อยากจะคุยกันเนาะอยากจะคุยกันนะคะ ก็อย่างนี้แหละค่ะเพื่อนๆขาเนาะเลิกงานแล้วก็คุยกันชมหางนกยุงเนาะ แต่ว่าต้นมันก็ถามว่าสูงไหมมันก็สูงอยู่แต่ว่ามันมีกิ่งที่โน้มลงมานะคะเพื่อนค่ะ กิ่งที่โน้มลงมาบรรยากาศงามๆในยามเย็นๆเนาะ ในยามเย็นๆมาฝากกันนะคะเพื่อนๆเนาะก็จะประมาณนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะคลิปนี้ขอบคุณมากๆชมหางนกยุงเนาะ แต่ว่าต้นมันก็ถามว่าสูงไหมมันก็สูงอยู่แต่ว่ามันมีกิ่งที่โน้มลงมานะคะเพื่อนค่ะกิ่งที่โน้มลงมามันเดินเล่น ชมดอกไม้ไปด้วยแล้วก็ ชมหางนกยุงไปด้วยนะคะ เดี๋ยวพี่ก็จะกลับบ้านแล้วเหมือนกันนะคะก็เลยเก็บมาเดินเล่น ชมดอกไม้ไปด้วยแล้วก็ ชมหางนกยุงไปด้วยนะคะ เดี๋ยวพี่ก็จะกลับบ้านแล้วเหมือนกันนะคะก็เลยเก็บบรรยากาศงามๆในยามเย็นๆเนาะ ในยามเย็นๆมาฝากกันนะคะเพื่อนๆเนาะก็จะประมาณนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะคลิปนี้ขอบคุณมากๆดูต้นไม้นะคะดูต้นไม้ไปด้วยดูอะไรไปด้วยนะต้นหางนกยุงค่ะเพื่อนๆนะคะต้นหางนกยุงค่ะเขียวๆเลยมีฝักแล้วนะชมหางนกยุงเนาะ แต่ว่าต้นมันก็ถามว่าสูงไหมมันก็สูงอยู่แต่ว่ามันมีกิ่งที่โน้มลงมานะคะเพื่อนค่ะกิ่งที่โน้มลงมาพี่ค่ะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรพาเดินเล่นแล้วก็ อยากให้รู้ว่า เวลาหางนกยุงก็เป็นฝักแล้วนะคะดอกก็เริ่มไม่มีแล้วนะคะขอพี่ค่ะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรพาเดินเล่นแล้วก็ อยากให้รู้ว่า เวลาหางนกยุงก็เป็นฝักแล้วนะคะดอกก็เริ่มไม่มีแล้วนะคะเขาทำให้เราได้เห็นเนาะ มีเยอะด้วยเนาะแต่อันนี้สวยกว่าเลยนะคะ ให้พี่สนิทได้เห็นเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเพื่อนๆพี่ๆค่ะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรพาเดินเล่นแล้วก็ อยากให้รู้ว่า เวลาหางนกยุงก็เป็นฝักแล้วนะคะดอกก็เริ่มไม่มีแล้วนะคะขอบคุณสวยแล้วน้องๆก็เลิกงานแล้วนะคะพี่สนิทก็เลิกงานแล้วนะคะ บรรยากาศรอบๆยามเย็นๆนะคะคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สบายๆ เหมือนเดิมค่ะเลิกงานมาก็คุยกันให้กำลังใจเหมือนเดิมนะคะ บรรยากาศรอบๆยามเย็นๆนะคะคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สบายๆ เหมือนเดิมค่ะเลิกงานมาก็คุยกันให้กำลังใจเหมือนเดิมชมหางนกยุงเนาะ แต่ว่าต้นมันก็ถามว่าสูงไหมมันก็สูงอยู่แต่ว่ามันมีกิ่งที่โน้มลงมานะคะเพื่อนค่ะกิ่งที่โน้มลงมาพี่ค่ะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรพาเดินเล่นแล้วก็ อยากให้รู้ว่า เวลาหางนกยุงก็เป็นฝักแล้วนะคะดอกก็เริ่มไม่มีแล้วนะคะก็ชมบรรยากาศสวยๆไปด้วยกันนะคะ ยามเย็นๆเนาะยามเย็นๆเดินเล่นกันไปนะคะ เห็นไหมคะสวยๆเลยนะสวยแล้วน้องๆก็เลิกงานแล้วนะคะพี่สนิทก็เลิกงานแล้วนะคะกันนะคะ มองดูพื้นที่สวยงามค่ะเพื่อนๆค่ะ สวยงามไหมคะ มองไกลๆก็ยิ่งสวยเลยเนาะชอบบรรยากาศยามเย็นๆค่ะเพื่อนค่ะ ดูต้นไม้นะคะ ดูต้นไม้ไปด้วยดูอะไรไปด้วยนะ ต้นหางนกยุงค่ะเพื่อนๆนะคะ ต้นหางนกยุงค่ะ เขียวๆเลย มีฝักแล้วนะ <laughs> ฝักยังอ่อนอยู่เลยค่ะนะคะ เนี่ยเขาเรียกหางนกยุงเนาะหางนกยุง อันนี้ก็มีค่ะนี่ นี่ก็มีค่ะ พามาขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการสนับสนุนค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ เช่นเคยนะคะเพื่อนๆ <laughs> เขาบอกเอาสาระอะไรนะเย็นนี้ <laughs> เย็นนี้ไม่มีสาระอะไรนะคะเพื่อนค่ะ มีแต่หางนกยูงให้เพื่อนๆพี่ๆได้เห็นเนาะต้นหางนกขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการสนับสนุนค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ ก็ชมบรรยากาศสวยๆไปด้วยกันนะคะ ยามเย็นๆเนาะยามเย็นๆเดินเล่นกันไปนะคะเห็นไหมคะ สวยๆเลยมีฝักแล้วนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆเห็นไหมเพื่อนๆเห็นฝักมันไหมคะเห็นฝักหางนกยุงไหมคะ เห็นฝักหางนกยุงไหมโตแล้วนะ ข้างหลังนี่ก็สวยด้วยงานยุงค่ะมีฝักแล้วด้วยนะ นี่อันนี้คือฝักเขาเนาะแต่ยังไม่แก่ค่ะเพื่อนค่ะเห็นไหมนี่ยังไม่แก่ค่ะนะคะ บรรยากาศรอบๆยามเย็นๆนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สบายๆเหมือนเดิมค่ะเลิกงานมาก็คุยกันให้กำลังใจเหมือนเดิมบรรยากาศงามๆในยามเย็นๆเนาะในยามเย็นๆมาฝากกันนะคะเพื่อนๆเนาะก็จะประมาณนี้นะคะบ๊ายบายค่ะคลิปนี้ขอบคุณมากๆ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการสนับสนุนค่ะบ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ กันนะคะ มองดูพื้นที่สวยงามค่ะเพื่อนๆค่ะ สวยงามไหมคะ มองไกลๆก็ยิ่งสวยเลยเนาะชอบบรรยากาศยามเย็นๆค่ะเพื่อนค่ะก็ชมบรรยากาศสวยๆไปด้วยกันนะคะ ยามเย็นๆเนาะยามเย็นๆเดินเล่นกันไปนะคะเห็นไหมคะ สวยๆเลยยุงค่ะมีฝักแล้วด้วยนะ นี่อันนี้คือฝักเขาเนาะแต่ยังไม่แก่ค่ะเพื่อนค่ะเห็นไหมนี่ยังไม่แก่ค่ะก็ชมบรรยากาศสวยๆไปด้วยกันนะคะ ยามเย็นๆเนาะยามเย็นๆเดินเล่นกันไปนะคะเห็นไหมคะ สวยๆเลยขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการรับชมนะคะพามาเดินเล่นนะคะมาขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการสนับสนุนค่ะบ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะก็ชมบรรยากาศสวยๆไปด้วยกันนะคะยามเย็นๆเนาะยามเย็นๆเดินเล่นกันไปนะคะเห็นไหมคะ สวยๆเลยก็ชมบรรยากาศสวยๆไปด้วยกันนะคะยามเย็นๆเนาะยามเย็นๆเดินเล่นกันไปนะคะเห็นไหมคะ สวยๆเลยมีฝักแล้วนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆเห็นไหมเพื่อนๆเห็นฝักมันไหมคะเห็นฝักหางนกยุงไหมคะ เห็นฝักหางนกยุงไหมโตแล้วนะ ข้างหลังนี่ก็สวยด้วยงาขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการสนับสนุนค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ เช่นเคยนะคะเพื่อนๆ <laughs> เขาบอกเอาสาระอะไรนะเย็นนี้ <laughs> เย็นนี้ไม่มีสาระอะไรนะคะเพื่อนค่ะ มีแต่หางนกยูงให้เพื่อนๆพี่ๆได้เห็นเนาะ ต้นหางนก ดูต้นไม้นะคะ ดูต้นไม้ไปด้วยดูอะไรไปด้วยนะต้นหางนกยูงค่ะเพื่อนๆนะคะ ต้นหางนกยูงค่ะเขียวๆเลย มีฝักแล้วนะสวยแล้วน้องๆก็เลิกงานแล้วนะคะพี่สนิทก็เลิกงานแล้วนะคะ ก็ทำให้เราได้เห็นเนาะ มีเยอะด้วยเนาะแต่อันนี้สวยกว่าเลยนะคะ ให้พี่สนิทได้เห็นเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เพื่อนๆก็ชมบรรยากาศสวยๆไปด้วยกันนะคะ ยามเย็นๆเนาะยามเย็นๆเดินเล่นกันไปนะคะ เห็นไหมคะสวยๆเลย ได้เวลาเลิกงานกันแล้วจ้าเพื่อนๆจ๋าแต่เราก็อยากจะคุยกันเนาะอยากจะคุยกันนะคะ ก็อย่างนี้แหละค่ะเพื่อนๆค่ะเนาะเลิกงานแล้วก็คุยกับพี่ค่ะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรพาเดิน